สวัสดีครับผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่อง รับซื้อเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญเก่าโบราณรวมไปถึง เหรียญ ปั๊มผิดพลาด สวัสดีครับ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้ ปอปาจะพา เอฟ ซี มาเปิดกล่องนะฮะซึ่งกล่องนี้รู้สึกว่า จะส่ง มาจาก นักสะสมท่านหนึ่งนะฮะจากแถวแถวจังหวัดปทุมธานีก็เป็น เอฟ ซี ประจำประจำช่องของ พรชัยหรือนี่แหละประมาณนี้แหละ เอฟ ซี นะโอเคเนาะ เอฟ ซี จากจังหวัดปทุมธานีนะฮะส่งมาถึงช่องพรชัยซื้อขายเหรียญนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเหรียญในกล่องนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญอะไร เหรียญเก่าโบราณเหรียญหมุนเวียนปีหายากเหรียญ ปั๊มผิดพลาดหรือว่าเหรียญที่ระลึกนะฮะ เหรียญอะไรขายได้ไหมเดี๋ยวปอป่าเปิดป่องเปิดกล่องกันไปแล้วก็อ่ะโทษทีฮะเดี๋ยวพรชัยเปิดกล่องกันไปแล้วก็พูดคุยกันไป เอฟ ซี พูดถึง ปอป่าใช่ไหมฮะเออก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยพรชัยจะลืมนะอาจจะเอ่ย ช่องปอป่าเพราะว่า เอฟ ซี ฮะหลักๆเลยเนี่ยนะฮะ ช่องพรชัยเนี่ยนะฮะ ถูกสร้างมาให้เป็นช่อง YouTube เป็นช่องสำรองช่องปอป่า เอฟ ซี นึกออกไหมฮะนะหลักๆเนี่ยนะฮะ หลักๆเนี่ยก็คือช่องพรชัยนะฮะอ่ะหลักๆคือช่องปอป่า เอฟ ซี นะฮะลืมหมดละนะหลักๆนี่จะเป็นช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะนะเออแล้วก็มาสร้างช่องสำรองนะฮะเผื่อว่ามีอะไรฉุกเฉินนะฮะก็เลยอ่าปอป่าก็เลยตัดสินใจสร้างช่องสำรองขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อปอป่านะจะใช้เป็นชื่อพรชัยซื้อขายเหรียญให้ เอฟ ซี เนี่ยกดติดตามได้ทั้งสองช่องเลยนะฮะถ้านักสะสมท่านใดมีเหรียญต้องการขายอะไรยังไงก็กดติดตามทั้งสองช่องไว้แล้วก็ไปดูเอ่อ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ไอ ดี ไลน์ นะแต่ละช่องนะ เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ ส่งถ่ายรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนแล้วก็ส่งมาประเมินราคากันได้ทั้งสองช่องเลยไม่ว่าจะเป็นช่องพรชัยช่องหลักหรือจะเป็นช่อง อ่าตัวทีจะเป็นช่องปอป่าช่องหลักหรือว่าจะเป็นช่องของพรชัยนึกออกไหมฮะโอเคเนาะกดติดตามได้ทั้งสองช่องแล้วก็ทั้งสองช่องเนี่ยฮะใช้แอดมิน คนเดียวกัน โอเคเนาะถนัดช่องไหนก็ส่งขายช่องนั้นได้เลยนะฮะ เอฟ ซี ส่งเหรียญมาประเมินราคากันได้เลยอย่างเจ้าของกล่องท่านเนี่ยคุณทาลีเนี่ยนะฮะหลักๆเขาจะส่งมาที่ช่องพรอ่าปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะเออแต่ว่าบางทีเนี่ยเจ้าของกล่องท่านเนี่ยเขาก็จะส่งมาช่องน้องใหม่อย่างช่องพรชัยซื้อขายเหรียญนะฮะเขาส่งได้ทั้งสองช่องเลย ก็ขอบคุณเจ้าของกล่องด้วยเอาละ เอฟ ซี ฮะเหรียญในกล่องนี้เป็นเหรียญอะไรขายได้ไหมอ่ะเดี๋ยวอ่าพรชัยจะเปิดกล่องให้ดูนะฮะเปิดกล่องให้ดูดูซิว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นเหรียญอะไรโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะ ก็ พรชัยเนี่ยมาเปิดกล่องนะฮะตอนที่ภายนอกด้านนอกเนี่ยจะมีฝนค่อนข้างจะตกลงมาค่อนข้างจะ ค่อนข้างแรงพอสมควรนะฮะเออ ตกลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรโอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นใบรายการนะฮะใบรายการหลักๆเลยก็จะมีหมายเลขบัญชีธนาคารชื่อจริงนามสกุลจริงนะฮะ นะใบหมายเลขบัญชีธนาคารที่ท่านใช้อยู่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดกล่องดูเหรียญแล้วเนี่ยถ้าเหรียญของท่านขายได้เดี๋ยวแอดมินเขาจะเช็คต่อจากประปาแล้วเขาก็จะโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีธนาคารของท่านฉะนั้นนักสะสมท่านใดที่ต้องการส่งเหรียญขายนะฮะนะพรชัยแนะนำนิดหนึ่งว่าให้ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะฮะนะให้ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ กันก่อนโอเคเนาะเบอร์โทรนั้นเป็นการโทรติดต่อสอบถามนะฮะแต่ถ้าจะส่งเหรียญขายฮะ เพิ่มเพื่อนเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ฮะศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ นะฮะเราจะ ซื้อขายผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ มีหลักฐานยืนยันภาพเหรียญหน้าหลังของท่านก็ผ่าน ไอ ดี ไลน์ เนาะเราไม่ซื้อขายผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะฮะนะเราจะไม่ซื้อขายผ่านทางเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยให้ติดต่อข้อมูลสั้นๆเฉยๆนะฮะรายละเอียดกับแอดมินโอเคเนาะมาเรามาดูเหรียญในกล่องกันแอนแอนเป็นอะไรกันเอ่ยอ๋อนี่เป็นการกระแทกนะฮะวางไว้ มา อ๋อจะมีทั้งเหรียญทั้งแบงค์เลยมั้งเนี่ย ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวดึงออกทีเดียวกันนะโอเคเนาะตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษนะฮะเป็นกระดาษรองกล่อง ครับ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้า ดูรายละเอียดของเหรียญ นะ ฝากสักนิดหนึ่งนะฮะให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนั้นกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดติดตามไว้ เอฟ ซี ฮะกดติดตามช่องของพรชัยไว้นะฮะ พรชัยซื้อขายเหรียญ นะฮะกดติดตามไว้กดติดตามทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ช่องพรชัยจะประกาศรับซื้อเหรียญอะไรต่อมีอะไรด้านหน้าอ่ะต่อไปวันข้างหน้าด้วยโอเคเนาะรู้สึกว่าจะได้ธนบัตรมาด้วยนะฮะจะได้ธนบัตรมาด้วยอืม ก็ติดธนบัตรมาประมาณนั้นโอเคเนาะอ่ะมาดูซิว่า ธนบัตรเนี่ยเขาส่งมากี่ฉบับกี่ใบกันหลักๆช่องของปา เอฟ ซี จะเป็นช่องที่รับซื้ออ่าช่องพรชัยและช่องปาปาเนี่ยจะรับซื้ออ่า เหรียญเป็นหลักนะฮะนะจะเป็นเหรียญเป็นหลักนะอย่างธนบัตรนี้ก็นักสะสมก็ขอติดมาเนาะเราก็เปิดดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นะเปิดดูกันสักนิดหนึ่งโอเคเนาะอืมแอนแอนครับ เอฟ ซี ฮะจะอันนี้จะเป็นธนบัตรนะฮะธนบัตรที่นักสะสมเขาส่งมาเนาะอ่ะประมาณเนี้ย แสงไฟอาจจะพรางตานิดนึงนะ เอฟ ซี โอเคเนาะ ก็ ธนบัตรที่เขาติดมาว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะเออเขาขอติดมาคนบางท่านเนี่ยเขาเก็บสะสมไว้เยอะนะฮะนะบางทีเขาไม่มีที่ขายเออเขาก็ขอติด มากับหลักๆก็คือเหรียญนะฮะช่องประปานะฮะรับซื้อเหรียญเป็นหลักโอเคนะประปาจะวางอาซองธนบัตรไว้ก่อน ครับ เอฟ ซี เรามาดูเหรียญกันดีกว่าเนาะอืม ช่องประปา เอฟ ซี ฮะรับช่องประปาแล้วก็ช่องพรชัยนะช่องพี่ช่องน้องเนี่ยนะฮะจะรับซื้อเหรียญเป็นหลัก นะฮะจะรับซื้อเหรียญเป็นหลักนะถ้าใครจะส่งธนบัตรมาแบบมาขอขายเพียวๆเลยเนี่ย ช่องพรชัยยังไม่รับซื้อนะฮะนะ เพราะว่าหลักๆเลย ต้องเป็นเหรียญกษาปณ์โอเคเนาะเรามาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยครับ เอฟ ซี เหรียญกษาปณ์ของไทยเรานะฮะก็ต้องบอกว่าน่าเก็บสะสมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากอย่างเหรียญโบราณเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกใช่ไหมฮะแต่ช่องของพรชัยนั้นนะฮะ จะ รับซื้อค่อนข้างจะ หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเหรียญหายาก เหรียญหาง่าย นะหาง่ายนี่ก็ยังช่วยรับซื้อกันอยู่เพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ทางบ้านเนี่ยได้ขายเหรียญกันอย่างปะป๋าเองก็ไม่ใช้ความสามารถนะฮะนำเสนอเชิญชวนให้ชาวไทยเราเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญหายากหรือเหรียญหาง่ายนะฮะถ้าเรารักและศรัทธาพระมหากษัตริย์ของไทยเรานะฮะ นะก็เก็บได้ตามสถานะเราเลยนะฮะใครมีต้นทุนน้อยก็เก็บเหรียญที่ระลึกวาระย่อยๆลายๆนะฮะเพื่อคุณค่าทางจิตใจนะฮะนะแต่ถ้าใครมีจำนวนเงินเยอะนะฮะอืมก็จะไปหาตามหาเหรียญหลักๆในราคา สองพัน สามพัน เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็แล้วแต่เราเลยนะฮะแต่ช่องของปะป่าหรือว่าช่องของพรชัยทั้งสองช่องเนี่ยเป็นช่องที่นะฮะ สนับสนุนให้ชาวไทยเราเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะฮะโอเคเนาะไม่ว่าจะเป็นเหรียญหาง่ายหรือเหรียญหายาก นี่ เอฟ ซี ฮะตรงนี้จะเป็นเหรียญ อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญอะไรเอ่ย เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะนะวาระเนี่ยเป็นวาระที่หาง่ายนะฮะเป็นสิบบาทสองสี วาระที่หาง่ายนะไม่เชิงหายาก นะฮะเพราะจำนวนการเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะแต่เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยช่องพรชัยก็เปิดรับซื้อให้นะฮะแต่ว่าราคามันไม่สูงเกินหน้าเหรียญเท่าใดนักนะฮะเราก็จะเลือกดูว่าเหรียญนั้นหายากหาง่ายนะฮะโอเคเนาะครับอ่ะวางไว้หลังจากนั้นก็อันนี้ก็จะเป็น อ่าพรชัยไม่เปิดออกจากถุงแล้วนะ เอฟ ซี พอมองเห็นอยู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ลึกนะฮะวาระนี้ก็หาง่าย นะเป็นวาระย่อยๆนะฮะโอเคเนาะปอปาก็ช่วยรับซื้อพรชัยก็ช่วยรับซื้อ เอฟ ซี ครับปอปาอาจจะหลงพูดพรชัยหรือว่าปอปาด้วยเพราะว่าเป็นช่องพี่ช่องน้องนะฮะหลักๆก็ จะเป็นช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณปอปาจะหลงบ้างพรชัยจะหลงชื่อบ้างโอเคเนาะหลังจากนั้นฮะอืมก็จะเป็น เหรียญกระสาบที่ระลึก สองสีนี่แหละนะเป็นวาระย่อยๆอ่ะนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยเอาง่ายๆนะฮะเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก รับซื้อทุกวาระเลย นะฮะรับซื้อทุกวาระเลยไม่ว่าจะเป็น เหรียญวาระย่อยๆลายๆหรือว่าเหรียญตัวติดผลิตน้อยประมาณนี้เหรียญรับความนิยมช่องพรชัยรับซื้อทั้งหมดเลยสิบบาทสองสี่ไม่ผ่านใช้ช่วยรับซื้อทั้งหมดเลย นะโอเคเนาะเอาวางไว้ หลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกนะฮะอันนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่สมเด็จย่า ผ่านการใช้งานแล้วด้วยแล้วก็น่าจะเป็นใหม่สวยงามด้วยคะเขากันมานักสะสมท่านเนี่ยนะฮะเขาส่งเหรียญให้ช่องของป่ากันค่อนข้างจะบ่อยตลอดเลยนะฮะโอเคเนาะอาทิตย์หนึ่งนี่ส่งหลายครั้งเขาจะต้องติดตามต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะส่งมาเรื่อยๆติดต่อเนื่องต่อเนื่องเขาส่งรูปมาประเมินราคากับแอดมินตลอดนะฮะเขามีรายได้หมุนเวียนจากการแบ่งปันส่งเหรียญมาขายช่องของป่าใน เอฟ ซี ฮะอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่ในน้อยตังค์ นะฮะนี่คือผลพวงที่ช่องของป่านั้นประกาศรับซื้อเหรียญทั่วไปผลิตมากหาง่ายก็รับ ผลิตน้อยหายากก็รับ โอเคเนาะตรงนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะฮะห้าบาทที่ลึกอืม น่าเก็บสะสม เอฟ ซี ฮะคำว่าเหรียญที่ลึกนี่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาท ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทหรืออาจหน้าเหรียญมากกว่านั้นถ้าเป็นเหรียญที่ลึกนะฮะ ป้าปาบอกให้เลยนะถ้าใครไม่ไปตามหาเหรียญหายากราคาแพงๆ นะฮะเออ เราถ้าจะเก็บเพื่อคุณค่าทางจิตใจนะฮะปอปาหรือว่าช่องพรชัยเนี่ยนะฮะสนับสนุนให้ เอฟ ซี เก็บได้ทั้งหมดนั่นแหละเพราะเก็บเพื่อคุณค่าทางจิตใจนะฮะนะถ้าเราไม่หวังเก็งกำไรจนเกินไปนะฮะเพื่อคุณค่าทางจิตใจเออเนาะเพราะเหรียญกษาปณ์เนี่ย เอฟ ซี ฮะ มีพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ เออประมาณนั้นแหละปรากฏอยู่บนหน้าเหรียญแล้วก็ตาสัญลักษณ์ความสำคัญของพระมหากษัตริย์นะฮะมีปรากฏอยู่บนหน้าเหรียญถ้าเราไม่เอ่อ ไม่คิดว่าจะเก็บเหรียญเพื่อดองราคาเก็งราคากินราคาเพื่อกำไรเนี่ย ช่องพรชัยแนะนำให้เก็บได้ทั้งหมดเลยสำหรับเหรียญกษาปณ์นะฮะเนาะเพราะว่าชาวไทยเราเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะเคารพบูชาพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์อยู่แล้วถ้าเราจะเก็บเพื่อคุณค่าทางจิตใจ นะฮะก็ไม่มีใครว่า ถ้าเราอยากเก็บเพื่อเก็งกำไรจะไปเก็บเหรียญหายาก ที่ราคาแพง ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยโอเคเนาะมา เรามาดูชิ้นต่อมานะมาดูชิ้นต่อมาซิว่าเป็นเหรียญอะไร เอฟ ซี ภาพพอมองเห็นไหมเอ่ยน่าจะเห็นอยู่เนาะ เอฟ ซี ฮะนะเหรียญที่ระลึก ทุกชนิดราคาณปัจจุบันวันนี้วันนี้ล่าสุดนะฮะถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้ช่องพรชัยช่วยรับซื้อทั้งหมด รายละเอียดไปคุยกับแอดมินเอา นะฮะย้ำที่ลึกต้องไม่ผ่านใช้นะฮะ ที่ระลึกต้องไม่ผ่านใช้โอเคเนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะเรามาดูตรงนี้ จะเป็นเหรียญโบราณ เออตรงนี้จะเป็นเหรียญโบราณกันละมาได้อะไรกันมาบ้างดูซินี่ได้มากี่เหรียญเอ่ยได้มากี่เหรียญเอ่ย เอฟ ซี ฮะตรงเนี้ยอืมเดี๋ยวอ่าพรชัยใช้ดูอย่างนี้ไปเลยนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้เขาเป็นเหรียญเดียวกันนะฮะ เอฟ ซี พอจะมองเห็นไหมเอ่ย นะฮะ น่าจะมองเห็นยากอยู่เนาะพอดีเจ้าของเจ้าของเหรียญเขาจะบันทึกแบบนี้มาเลยใส่ถุงเล็กมาปะปาจะเปิดพรชัยจะเปิดยากนิดนึงนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเออเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ เอฟ ซี ฮะนะก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์เงินนะเป็นเหรียญกษาปณ์เงิน ชนิดราคาเฟือง สมัยรัชกาลที่ห้า นี่อ่ะนะฮะด้านหน้าใช่ไหมเออด้านหน้านี่จะเป็น ตากพระมหามงกุฎนะฮะ กระนาบด้วยฉัตรสองข้าง ประมาณนี้แหละเป็นเหรียญขนาดเล็กมากๆเลยนะฮะ เป็นเหรียญกษาปณ์เงินนะสมัยรัชกาลที่ห้าใครมีติดต่อมานะฮะเออด้านหลังจะเป็นรูปช้างยืนอยู่กลางกงจักรแบบนี้ ภาพไม่โฟกัส เอฟ ซี ฮะนะด้านหลังจะเป็นรูปช้างยืนอยู่กลางกงจักรแบบนี้โอเคเนาะใครมีติดต่อมานะฮะนะ ใครมีติดต่อมานะเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญท่านเนี่ยเขาจะใส่ถุงมาแบบนี้แล้วปาจะเปิดโชว์ยากนิดหนึ่งโอเคเนาะอืมประมาณนี้แหละอ่ะได้มาสองเหรียญนะฮะนะได้มาสองเหรียญใครมีติดต่อมานะฮะรับซื้อกันตั้งแต่หลักร้อย ถึงหลายหลายร้อยถ้าไม่ผ่านใช้จริงๆจะจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะเริ่มต้นผ่านการใช้แล้วหลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเองนะถ้าสวยขึ้นมาหลักหลายร้อยสวยจะจัดนะเออสวยจะจัดผิวเดิมนะอืม สมบูรณ์จะจัดนั่นแหละก็ว่ากันที่หลายร้อย เนาะโอเค เดี๋ยวใครมีติดต่อมานะถ้าสวยไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเดี๋ยวเราลองมาตกลงราคากันดูนะฮะลองมาตกลงราคากันดูเนาะรับซื้อปะปาให้หลายช่องพอใช้ให้หลายสภาพอยู่แล้วถึงด้านราคาอ่ะหลังจากนั้นฮะหลังจากนั้นก็จะเป็น อืมเขาใส่ถุงเล็กมาแบบเนี้ยนะฮะพรชัยจะเปิดยากนิดหนึ่งเนาะส่วนใหญ่ก็จะใส่รวมกันมาแอดมินประเมินราคาแล้วแต่เจ้าเนี่ยเขาจะถนัดในการที่ใส่ถุงซิปมาแบบนี้อีกอ่าพรชัยจะเปิดยากนิดหนึ่งดูกันตรงนี้เลยเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะสมัยรัชกาลที่ห้าได้มากี่เหรียญอันนี้เป็นทองแดงชนิดราคา ชนิดราคาอัดนะฮะเออผ่านใช้ค่อนข้างเยอะนะเออผ่านใช้ค่อนข้างเยอะเนี่ยได้มาสี่เหรียญทองแดงชนิดราคาอัดนะฮะด้านหน้าเป็นรูปตาจอปรอนะฮะสัญลักษณ์สมัยรัชกาลที่ห้าเนาะก็ด้านหลังเนี่ย เออประมาณนี้นะฮะจะเป็นช่อชัยพฤกษ์แล้วก็กลางเหรียญจะเขียนคำว่าแปดอัน เป็นเฟือง นะฮะอัดแปดอันเฟือง จอสอหนึ่งสองสามหก ก็มีหลายจอสอเอาง่ายๆเลยนะฮะเหรียญทองแดงของท่านไม่ว่าจะเป็นตาจอปรอหรือว่าสยามเทวาลัย ธิราชก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซีกเซี่ยวอัศโสรสช่องพรชัยรับซื้อทั้งหมดเลย นะฮะถ้าพูดถึงทางด้านราคาใช่ไหมอืมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ตาจอปรอเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นอันนี้จะเป็นเหรียญเสี้ยวนะเหรียญเสี้ยวตาจอปรอ อันนี้จะเป็นเหรียญอัดตาจอปรอนี่ เอฟ ซี ฮะขนาดเขาจะใหญ่กว่ากัน คนละชนิดราคาประมาณนี้นะอืมใครมีติดต่อมานะฮะ นะถ้าถามถึงด้านราคา เอฟ ซี ฮะนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยอืม เอฟ ซี เห็นว่าถ้าผ่านการใช้งานแล้ว นักสะสมเขาจะมีติดบ้านกันเกือบหลายๆท่านเลยเดี๋ยวนี้ นะผ่านการใช้งานราคาจะยังไม่สูงนะฮะผ่านการใช้งานเยอะๆผุก่อนนี้ก็ถ้าช่วยได้ เอฟ ซี ก็หลักสิบถ้าสวยขึ้นมาก็หลายๆสิบ ถ้าผิวยังไม่เปิด ผิวสวยจัดๆว่ากันที่หลักร้อยหลายหลายร้อย เราประเมินเหรียญให้ตามสภาพเหรียญต่อเหรียญนะฮะเหรียญต่อเหรียญฉะนั้น เอฟ ซี ฮะก็ต้องบอกว่าแต่ละเหรียญเนี่ยราคาอาจจะไม่เท่ากัน นะ สรุปก็คือทองแดงทุกชนิดราคาเลยซีกเซียวอัดโสลดนะฮะผ่านการใช้งานมากเริ่มต้นที่หลักสิบสวยขึ้นมาหลายๆสิบ ถ้าได้ผิวเดิมขึ้นมาอีกสมบูรณ์จริงๆก็หลักร้อยหลายหลายร้อยหรือถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็ว่ากันที่หลักหลายร้อย นะฮะจะไปจบที่เท่าไหร่ร้อยหรืออาจมากกว่านั้น นะฮะเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันนะฮะจะบอกว่าเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยก็ไม่กล้า เอฟ ซี ฮะเพราะปะปาหรือว่าพรชัยเนี่ยต้องดูการตลาดเหรียญด้วยโอเคเนาะอ่ะ จบละตรงนี้ใครมีติดต่อมานะฮะนะหลังจากนั้นก็ จะเป็นเอ่อ <laughs> เขาจะใส่ถุงมาแบบนี้เลย เอฟ ซี ฮะนะอันนี้จะเป็นเหรียญ ตาพระมหามงกุฎนะสมัยรัชกาลที่สี่ นะที่พรชัยคือบอกเสมอว่า เหรียญ ดีบุกอัดหรือว่าเหรียญอัดเนื้อดีบุกนั่นเองนะสมัยรัชกาลที่สี่ใครมีติดต่อมานะฮะอืมส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ผ่านการใช้งานเยอะๆนะฮะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะใครมีติดต่อมานะอืมถ้าผ่านการใช้งานแล้วเยอะๆก็หลักสิบถ้าสวยขึ้นมาก็หลายๆสิบถ้าสมบูรณ์นะฮะ ถ้าสวยขึ้นมาจัดๆก็หลักร้อยถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยน่าจะหลายหลายร้อยโอเคเนาะอ่ะวางไว้ใครมีติดต่อมานะใครดูคลิปไม่ทันรีคลิปกลับไปดูเอานะรีคลิปกลับไปดูเอานะฮะเออเป็นการอัพโหลดวิดีโอสามารถรีได้หรือนักสะสมท่านใดนะที่มีเหรียญสตางค์รู นะ เหรียญสตางค์รูไม่ว่าจะเป็นเนื้อนิกเกิลทุกชนิดราคา ทุกราชการเลยนะฮะเออประมาณนี้แล้วก็สตางค์รูเนื้อทองแดง รับซื้อทุกราชการถ้าเป็นเหรียญแท้ รับซื้อทุกราชการเลยนะฮะโอเคเนาะไม่ว่าจะเป็นห้าสตางค์สิบสตางค์เนื้อนิกเกิล หนึ่งสตางค์เนื้อทองแดงนะฮะหรือว่าเหรียญสตางค์รูเนื้อดีบุก ก็ซื้อทั้งหมดเลยนะฮะถ้าพูดถึงทางด้านราคา เอฟ ซี ฮะก็ที่จริง ช่องพรชัยหรือว่าช่องประปานั้นได้แยกราคาไว้ให้นะฮะบางทีสตางค์รูเนี่ยก็มีปีหายากปีที่รับความนิยมราคาก็อาจจะสูงกว่า ปีวาระย่อยๆโอเคเนาะเดี๋ยวใครมีส่งมาประเมินราคากันดีกว่านะฮะส่งเหรียญมาประเมินราคาตกลงกันได้ขายได้จริงช่องพรชัยซื้อจริง ครับ เอฟ ซี ถ้าหากท่านมีเหรียญประมาณนี้นะฮะต้องการติดต่อส่งขายนะฮะนะต้องการติดต่อส่งขายนี่เลยนะฮะส่งมาที่ช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญนะฮะนะส่งมาที่ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญให้ เอฟ ซี นะฮะ เพิ่มเพื่อนเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ นะฮะด้วย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ นะฮะ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้เสร็จแล้วให้ เอฟ ซี ถ่ายรูปเหรียญของท่านคร่าวๆนะฮะทางด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจน นะฮะถ่ายทางด้านหน้าแล้วก็พลิกถ่ายด้านหลังให้ชัดเจนแต่ละเหรียญนั่นแหละนะฮะนะแล้วก็ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะฮะเดี๋ยวถึงคิวของท่านเนี่ยแอดมินช่องของพรชัยเขาจะเข้าไปประเมินราคาให้นะฮะ ถ้าเหรียญของท่านขายได้เราตกลงราคากันได้เนี่ยถ้าท่านท่านมีกี่เหรียญกี่เหรียญนะอืม ถ้าท่านท่านคุ้มค่าจัดส่งประเดี๋ยวอ่าแอดมินเขาใช้ที่อยู่ท่านไปแล้วท่านก็ส่งเหรียญมาเหมือนนักสะสมท่านเนี่ยเราเช็คเหรียญเสร็จเหรียญที่ท่านส่งมาเราเช็คเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่านนะฮะทุกครั้งที่ท่านส่งเหรียญมานะฮะให้ท่านแนบใบรายการ นะฮะนะเขียนชื่อที่อยู่นามสกุล ของท่านให้ชัดเจน นะฮะเออแล้วหลักๆท่านต้องส่งหมายเลขบัญชีธนาคารท่านมาเพราะเดี๋ยวเราจะโอนเงินค่าเหรียญเนี่ยเข้าบัญชีธนาคารของท่านนะฮะประมาณนั้นเลยซื้อจริงจ่ายจริง เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลนะฮะนะก็ใครถนัดช่อง ปปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะก็ เพิ่มมาในไลน์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ส่งมาประเมินราคากันหรือใครถนัดช่องพรชัยซื้อขายเหรียญช่องสำรองนะฮะก็ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ทั้งสองช่องได้เลย โอเคไหมทั้งสองช่องเป็นช่องเดียวกันพื้นที่เดียวกัน บ้านเลขที่เดียวกันแอดมินผู้ช่วย ช่องประปานั้นเป็นคนเดียวกันนะฮะแล้วที่นั่งภาคนั่งบรรยายอยู่นี้นะฮะ ก็เป็นเจ้าของช่อง คนเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นประปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณหรือว่าพรชัยซื้อขายเหรียญนะฮะผู้นั่งภาคนั่งบรรยายนะฮะเจ้าของช่องนั้น เป็นเจ้าของช่องคนเดียวกันแต่ว่ามีช่องหลักและช่องสำรองช่องพี่และช่องน้องโอเคไหมเอ่ยอ่ะใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็รีคลิปกลับไปดูหลักๆนะฮะพรชัยเนี่ยอยากให้ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ นะฮะมาทำความรู้จักกับ ช่องของพรชัยหรือว่าแอดมินผู้ช่วยโอเคเนาะซื้อจริงจ่ายจริงฮะสำหรับช่องพรชัย ซื้อขายเหรียญ ก็ฝากขอบคุณเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะที่ส่งเหรียญมาขายกับช่องของป่าโอเคเนาะก็ฝากขอบคุณเจ้าของกล่องท่านนี้แล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านที่เกียรติติดตามรับชม เอฟ ซี ฮะอย่าลืมนะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อไม่พลาด นะฮะเวลาช่องพรชัยเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาแบบนี้ เอฟ ซี จะได้รับรู้ว่าช่องพรชัยนั้นรับซื้อเหรียญอะไรราคาประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะนะรวมไปถึงเหรียญที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกเนี่ย ก็บางทีเราส่งขายที่อื่นยังไม่ได้นะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้มีราคาแพงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแต่ช่องของพรชัยนั้นเปิดโอกาสนะฮะให้ชาวไทยที่บางคนบางท่านไปแลกเก็บมาไว้เยอะๆนะฮะแต่ไม่รู้จะส่งขายที่ไหนเพราะเขาเป็นเหรียญหาง่ายเหรียญที่ลึกนะฮะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหาง่ายเพราะผลิตออกมาเยอะ ช่องพรชัยก็เปิดโอกาสให้ท่านส่งมาขายได้เกินหน้าเหรียญนะฮะอย่างน้อยๆเราก็ได้เหรียญอ่าได้เงินเกินหน้าเหรียญไปเพื่อไปหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวนะฮะช่องพรชัยและช่องประปานั้นเป็นช่องที่ สนับสนุนนะเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์อยู่แล้วโอเคเนาะฉะนั้นก็แม้กระทั่งเหรียญหาง่ายเหรียญที่ลึกทุกชนิดราคาเนี่ยช่องพรชัยและช่องประปาก็พยายามจะให้ เอฟ ซี ได้ส่งขายเกินหน้าเหรียญนะฮะบางคนบางท่านก็ต้องการใช้เงินนะบางคนบางท่านต้องส่งลูกเรียนบางคนบางท่านต้องจ่ายหนี้ส่งสินนะฮะช่องพรชัยก็พยายามสนับสนุนเนาะทั้งเหรียญผลิตน้อยหายาก และเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายนะฮะเท่าที่ช่องพรชัยและช่องประปานั้น จะมีความสามารถ ช่วยเหลือกันได้ นะ โอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้ผมพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับ